อินโทรใหม่หรอจ๊ะ คิดว่าเท่มากหรอจ๊ะ คราวก่อนบ่นปวดหลังหรอจ๊ะ คราวนี้บ่นอีกไหมจ๊ะ เทสบบครับ เหย็ดแม่มตัวไรนี่ โปรสองรอบไม่ต้องตกใจนะครับ
คือ ทำไมอ่ะ
พอดีลุงเอกดเปิดเทปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ้ครัว
รอนะครับ
เคนชาน่าเต็งเน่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 งเต็งเน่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 งเคนชาน่าเต็งเน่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 งเต็งเน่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 ง จีบีทำจิมิกะป่องได้ไหมครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนฝากถาม บุหรี่เป็นภัยต่อชีวิตลูกตามิตรเป็นภัย สวัสดีลุงเอผมโจอี้บอยครับตือดือตือดือตื้อดือ
ช็อตไหมทุกคน นะฮะ
Let's slow it down little bit คนบนหน้าจอคุณพ่อมันชื่อมิตร
เอ้าทำไมร้องอย่างนี้
ครับแต่ดูแล้วผมว่าลุงเป็นคนดูนะ
คนดูครับ
ดูแจก แดกตุก
ฉัน
ลุงเอหล่อมากครับเทียบสารรูปกับควายเพิ่งคลอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนเฮียไรเสื้อขาวกว่าฟันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจอดรถก่อนเจอแยกคาง
ปีเตอร์เซบาส บุตรแห่งชายคนเดียว แห่งตระกูลเซบาส ฉันจะขอผู้หญิง ผู้สูงศักดิ์ที่มีนามว่า เอมิเลียเลนเดล เต้นรำกับผมสักเพลง
เอคือกำลังใจสำคัญของเราไอสิวที่กระดอ
มึงให้กูทำอะไร
ไอคอเป็นขี้เถ้า ไอเต่าโดนรถเหยียบ ไอเขียดไม่มีขา ไอหมาติดเป้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดชุดสอรถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้สตาร์ทได้แล้วนะครับน้ำมันมันหมดไอเยสแม่โด500เติมน้ำมัน50ขี้หมาแห้งครับ
ครับดีใจด้วย
ขอกำลังใจหน่อยครับ ที่ผมโดนจับเข้าคุก ขับรถถังไปซื้อราดหน้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
คืออะไรวะ
ไอ้หน้าลูกลังไอ้ต้นมะยมไม่มีลูกไอ้หงไฟหงไม่มีน้ำยาไอ้ผงบาร์บีคิวไอ้ข้าวผัดอเมริกา
เดี๋ยวนะปอนชอบนะ
นักวิจัยเผยถุงยางเมื่อก่อนคุณภาพไม่ดีเท่าปัจจุบันลุงเอจึงทะลุถุงมาเกิดได้
ทำไมอ่ะ โอ้โหครับ
ครับอวยพรวัดเกิดแฟนผมหน่อยครับ ชื่อมิกิแฟนผมเป็นคนญี่ปุ่น
เฮ้ยมิกกี้ ตุกร
ผมเป็นหมอดูครับ
ีเบอร์ทูยูอะไร
อยากทดลองงานขอวันเกิดลุงเอหน่อย
Happy birthday to you มิกกี้อะโดอะโดจะก่อนวิธีชื่อว่าจะชื่อหวาจุดที่ก็จะ
ครับเดียววันมรณะไปเดาเอาเอง ลังเอไหนไหนลุงคนแรกเลยค่ะ ที่นั่งต่อเลโก้แล้วเงินไหลเข้ากระเป๋าแบบงงๆหนูต้องเกิดกี่ชาติอะคะ ช่วยด้วยตอนนี้ซีนิเตอร์คล็อกแมนกำลังไล่ทำลายพหุจักรวาลอยู่ถ้าไม่มาหยุดมันจักรวาลเราจะโดนด้วยสอนภาษาอังกฤษตัวไหนเล็กที่สุดติ๊กตอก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 ตัวเคเพราะคลุงอวยไอเอหัวคู
กูเป็นอะไรอ่ะ ซีเนเตอร์คอปแมน กูต้อง ตัวไหนวะเล็ก C
ไว
โอ้โห
ลุงเอเดาคนชื่อเฟรมหน่อยผมขอเจ็บๆผมให้20เดจุบเหม่งอีกที
ตัวเองต่อ กูต้องเอาไหมจุ๊บเหม่งมึงเนี่ยไอ้เฟรมไอ้ควายตอนไหนอีกไม่รู้
ลุงเอตอบ ทำไมยาแก้แพ้กินแล้วต้องนอน
ทำไมวะมันง่วง
เพราะคนแพ้มีสิทธิ์แค่ฝันจนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
ตัดดิจนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บตัดดิเอาไปตัดดิช่วง
ก็มาให้ถุงเท้าด็อบบี้ ด็อบนี่เป็นอิสลามแล้ว ค่ะขอแบบแอคแอคเซ็กซี่เซ็กซี่หมดตัวแหละใจยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
หมดตัวพูดเลยยังเจ็บสันหลังอยู่เนี่ย
มีตัวเลือก1 G บีด2ไอไข่กรูมมิ่ง3ออฟตุด
ไข่กูมิ่ง
คำถามคือถ้าลุงเอจะใช้อะไรยัด ลุงเอคะบอกรักแฟนให้หน่อยค่ะแฟนชื่อพี่บุ๊กทำปากมาวาวะด้วยนะคะ ไทยสุภาษิตอีกครับดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูทำชี้โพงกระรอกยิงปืนนัดเดียวปอมุงทาลุงเอคะได้ข่าวมึงโรคจิตใช่ไหมกูจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับมึงเดี๋ยวนี้แหละเครื่องหมายสี่เหลี่ยม191จับ
ที่ได้ก่อนครับ เอา
EAT ค่ะเสียงสคูปบี้ดูแล้วร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับมันสำคัญกับชีวิตผมมากครับ ลุงเอครับเมื่อคืนผมฝันว่าลุงอมผมแฮร์รี่ I want to you and kick your mouth and เล้า
ไม่
your ลำคลำ your นมดม your รูแล้วตอกตะปูปิดตายรูถังรับน้ำเชื้อของยู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คลิกยัวเมาส์ ลำยัวลำ
เอผวนคำได้ไหม
ได้ที
ไหลโดนจอ
หล่อโดนใจ
ไหลมากกว่าคอ
หล่อมากกว่าใคร
อวยหัวเค
เอหัวกล้วย คือเยี่ยอะไรเนี่ย
วันนี้ลุงเอหล่อมากครับ
ขอบคุณมากครับใครๆก็ชมครับ
ถ้าเทียบกับลูกงัวเพิ่งคลอดรักนะครับ
<laughs> จอมแก่นนะครับ
ไอเอมันเต็มปะวะ
มึงอะเต็มหรือเปล่าไอ้เหี้ย ฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ
คนโง่ใกล้ฉัน
ไหนวะ
ลุงเอ
<laughs>